อ่ะทุกคนตอบมาว่าภาพนี้มันคืออะไรคะ บ่งบอกอะไร ตามทฤษฎีของเราเลยนะ ภาพนี้เนี่ย มันบ่งบอกว่าอะไร ขึ้นหรือลงมากกว่ากันอะขึ้นหรือลงมากกว่ากันเพราะอะไร ถ้าเสียงไปในทางเดียวกันเนี่ย กับเหตุผลไปในทางเดียวกันเนี่ย โห เราแข็งแกร่งกันขึ้นเยอะมากๆนะคะ อ่ะ ลองตอบกันมาดูนะคะ ลงมาเคลียร์ไส้ที่ชนไว้นะคะ มาแล้วคนแรก พี ไอ ที หนึ่งหกแปด ลงมาเคลียร์ไส้ที่ชนไว้แล้วยังไงต่อ อ่ะ ถ้าเห็นภาพแบบนี้เนี่ย โห มองด้วยหางตาฟึบแล้วแบบว่า รู้เลยว่าว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง ทุกคนเก่งมากแล้วนะ ตอนนี้คือทุกคนมองแค่ ห้า วิที่ฟ้าแคปรูปแล้วก็ถาม แล้วทุกคนสามารถตอบมันได้ภายใน ห้า วิ สิบ วิ คือจะมีใครเท่เท่าคอมูเราอีกไหม ที่แบบว่าแค่มองกราฟแบบ รู้เลยว่าแม่งจะไปทางไหนต่อ <laughs> นะคำตอบเริ่มมาแล้วนะ Price Action Sell สร้างไม่สำเร็จ อ่า คุณอธิวัฒน์มาแล้วนะคะ พี ไอ ที ขึ้น เพราะ Price Action Sell สร้างไม่สำเร็จนะคะ พี่อันบอกขึ้นค่ะ ตาบอกว่าขึ้น อ่า พี่เจษฎาบอกขึ้นต่อครับ โอ้โห นี่เราไม่ต้องการโค้ชแล้วนะคือทุกคนสามารถมองกราฟ คือทุกคนเก่งเบอร์นี้แล้วนะ เราจะต้องขอชมว่าทุกคนเก่งเบอร์นี้แล้วที่แบบว่า มองฟึบ ไม่ถึงห้านาที ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำแล้วทุกคนสามารถตอบมันออกมาได้ ด้วยตัวเอง ที่ฟ้ายังไม่เฉลย ที่ไม่มีใครมา guideline ทุกคน มันคือแบบว่าพื้นฐานที่เก็บมาแล้วมันได้ใช้สักทีเนี่ย อันนี้คือออกมาแล้ว <laughs> ขึ้นเพราะต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า พี เอ sell ไม่สำเร็จ เออ พี่นัตตี้บอกคิดว่าลงมาก่อนเคลียร์คน sell แล้วค่อยขึ้น อืม อืมอืมอืมแต่คำตอบก็คือไปทางขึ้นใช่ไหม พี่เรนอยู่บอกว่าขึ้นมากกว่าเพราะ พี sell ยังไม่สร้างและยังไม่ชนรับสำคัญคล้ายๆว่าล่อ sell อ๋อ โอ้ตอบเยอะมากเลยเนี่ย เหตุผลดีด้วย เหตุผลดีด้วยนะอย่างพี่สุริยาบอกว่าขึ้นมากกว่า ที่ดาวสิบดาวเคลียร์ sell รอขึ้น Price Action Sell ตรงนี้สร้างไม่ได้ตั้งแต่แรกจบ ตรงนี้สร้างไม่ได้จบ ตรงนี้สร้างไม่ได้จบ ง่ายๆอย่างนี้เลย มีไส้อยู่นี่ไง ไส้แท่งปัญหาเนี่ยมันบังทุกคนอยู่ตรงนี้ การที่จะสร้าง Price Action Sell ได้อีกทีหนึ่งก็ต้องเข้าตามเคสของ Day เมื่อกี้ หรือเคสของ Day เมื่อกี้จำได้ไหมมีอีกเคสหนึ่งที่เป็นเคสที่สองว่าเขาจะต้องดันตัวขึ้นไปเหนือไส้ถูกไหม อันนี้เรามาเบรกใน เอช โฟร์ เราจะเห็นนี้ เนื้อมันต้องขึ้นมาปิดให้มันอยู่เหนือกว่าไส้นี้ อันเดียวกับ Day อันเดียวกัน เหมือนกันเลย แค่กลับมาใน เอช โฟร์ มันจะเห็นชัดกว่าว่ามี price action อะไรอยู่ข้างในบ้าง แล้วยิ่ง drop ไปดู เอช วัน ก็จะยิ่งเห็นชัด ตรงนี้จบเนาะ ทุกคนเก่งมาก เยี่ยม